เราจะต้องดำเนินการกันอย่างไรเพื่อไม่ให้ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยนะครับหลุดไปอยู่ในมือของมิจฉาชีพวันนี้เราจะพูดคุยกันกับคุณอดิศร พิพัฒน์วรพงศ์นะครับท่านเป็นผู้ช่วยเลขาธิการสายกฎหมายและคดีสำนักงานคปภ.นะครับตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณเอกครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับท่านครับอยากให้ท่านชี้แจงจากกรณีข่าวที่บอกว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นนายหน้าประกันมีการนำข้อมูลของลูกค้าไปขายแล้วจากตัวเลขยอดรวมทั้งหมดเนี่ยบอกว่าตั้ง15ล้านรายชื่อ15ล้านบัญชีทำให้คนกังวลครับแล้วก็ตกใจมากเลยว่าโอ้โหเอาไปขายให้กับมิจฉาชีพมากขนาดนั้นอยากให้ท่านชี้แจงนิดนึงครับว่าในรายละเอียดเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับตัวประกันหรือว่าลูกค้าประกันมากน้อยแค่ไหนครับ
ผมขออนุญาตกราบเรียนนะครับข้อเท็จจริงเพราะว่าจริงๆสื่อเนี่ยออกไปในหลายสาขานะครับทั้งในเพจทั้งในเว็บต่างๆนะครับซึ่งข้อมูลบางส่วนก็ถูกต้องนะครับหลายส่วนก็ยังไม่ตรงตามที่เป็นข้อเท็จจริงนะ เรียนว่าอย่างนี้ครับสำนักงานทราบเรื่องนี้ประมาณเที่ยงคืนวันอาทิตย์นะครับแล้วก็เช้าวันจันทร์เนี่ยนะครับท่านเลขาธิการคปภ.ท่านชูชัยประมวลผลก็นะครับบอกว่าเราจะต้องการต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้เพราะว่าข้อมูลส่วนบุคคลวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นทรัพย์สินนะครับแล้วการกระทำดังกล่าวก็เป็นอาชญากรรมนะครับมันกระทบกับความเชื่อมั่นของประชาชน แล้วมันก็กระทบต่อภาพลักษณ์ของธุรกิจโดยรวมด้วยนะครับ
ครับ
เรียนก่อนว่านะครับข้อมูลที่เราได้นะครับโดยการประสานงานจาก ตำรวจนะครับทางสธ.นะครับ ที่เป็นหน่วยที่เป็นอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ครับ
นะครับรวมทั้งการประสานงานกับสคส.สำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยนะครับ ข้อมูลจริงๆเนี่ย บุคคลคนนี้เนี่ยเป็นบุคคลธรรมดา
ครับ
นะครับแล้วก็ไม่ได้ถือใบอนุญาตนายหน้าประกันภัยแต่ถือใบอนุญาตตัวแทนประกันชีวิตครับ
อืม
นะครับเป็นใบอนุญาตตัวแทนนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่บอกว่าข้อมูลผู้ประกันจะหลุดเป็นแสนชื่อเป็นล้านชื่อเนี่ยนะครับผมจะเรียนว่าโบรกเกอร์หรือเป็นนายหน้านิติบุคคลรายใหญ่ๆเนี่ยน้อยรายมากที่จะมีข้อมูลในหลักแสนหลักล้านรายชื่อ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราค่อนข้างสงสัยนะครับในเนื้อหาของสิ่งที่ถูกเผยแพร่ในโซเชียลนะครับแต่จากการพยายามติดตามข้อมูลนะอย่างที่บอกว่าประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงตำรวจเนี่ยนะครับเมื่อวานในช่วงเย็นๆค่ำๆนะครับข้อมูลค่อนข้างชัดเจนขึ้นนะครับว่าจริงๆแล้วบุคคลนี้เป็นตัวแทนประกันชีวิตจริงๆ
ครับ
นะครับแล้วก็มีสังกัดอยู่นะครับเราก็พยายามประสานงานทั้งฝั่งตำรวจนะครับเพื่อให้ได้ข้อมูลเพิ่มแล้วก็บริษัทประกันที่เขาสังกัดอยู่ด้วย
ครับ
นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นในสถานการณ์นี้นะครับจากข้อมูลเบื้องต้นทางฝั่งตำรวจเนี่ยนะครับในบันทึกจับกุมเนี่ยพอสรุปได้ว่าคนคนนี้นะครับ เขามีการ เหมือนซื้อข้อมูลที่เป็นข้อมูลสีเทา นะครับพวกเว็บพนันออนไลน์ต่างๆนะซื้อรายชื่อพวกนี้มาแล้วก็พยายามจะใช้ข้อมูลนี้โทรขายประกันหรือทำประโยชน์อื่นๆนะนอกจากนี้แล้วเนี่ยตัวเขาเองในฐานะที่เป็นตัวแทนประกันชีวิตนะครับก็รวบรวมข้อมูลที่ตัวเองพอหาได้นะครับไปรวมกับข้อมูลที่ตัวเองอาจจะซื้อมาก่อนหน้า
ครับ ครับ
แล้วก็ขายอีกนะครับเป็นการขายซ้ำนะ แต่ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าข้อมูลที่เราเข้าใจนะครับหรือว่าที่เราอ่านแล้วเราเข้าใจว่ามีข้อมูลผู้การหลุดเนี่ยจำนวนเป็นแสนเป็นล้านรายเนี่ยนะครับ ผมตรวจสอบจากบริษัทประกันต้นสังกัดเขา
ครับ
นะครับทราบได้ว่าเขาขายประกันไปทั้งหมดตั้งแต่ประกอบอาชีพนี้มา11รายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีผู้การ
11เหรอฮะ
ถูกครับมีผู้เอาประกันที่เขามีข้อมูลแน่ๆและของเขาเองก็ถือไว้เนี่ย11คน นะครับแล้วก็อาจจะเป็นข้อมูลอื่นที่เขารวบรวมพยายามจะหลอกถามหรือจะสอบถามจากตัวแทนท่านอื่นหรือยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะสอบสวนขยายผล
อืม ครับ
นะครับว่าข้อมูลเนี้ยคุณไปเอาจากใครมานะครับมีใครเกี่ยวข้องบ้างอีกนะครับแต่ไม่มีลักษณะของคนอื่นที่เป็นการร่วมนะครับในอาชญากรรมหรือว่าในการกระทำผิดในครั้งนี้ที่เห็นได้ชัดในบันทึกการจับกุมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเรียนว่าครับเชิญครับ
อืม ครับครับอย่างนี้ ครับ ครับผมจะขออนุญาตสรุปในส่วนนี้เพื่อให้คุณผู้ชมได้เข้าใจแล้วก็ไม่กังวลนิดหนึ่งคือหลังจากที่เป็นข่าวว่านายคนนี้เป็นโบรกเกอร์เป็นนายหน้าท่านอดิศรยืนยันว่าเป็นตัวแทนประกันของบริษัทหนึ่งเท่านั้น
ถูกต้องครับ
แล้วก็ที่เขาขายประกันมามีแค่11รายเอง11คนเอง
ของเขาที่อยู่ในมือจริงๆนะครับลูกค้าเขาเนี่ย 11ราย
ครับ ครับนอกนั้นจะเป็นบัญชีที่เขาอาจจะไปซื้อมาจากที่อื่นบัญชีใต้ดินไม่รู้ล่ะซื้อมาเพื่ออะไรจะเอามาโทรไปขายประกันหรือเปล่าหรืออะไรอันนี้เราไม่ทราบแต่เอาข้อมูลที่เขามีอยู่กับข้อมูลที่เขาซื้อมาเอามารวมกันแล้วเอาไปขายต่อ
ครับ มีการขายอีกครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมสรุปว่าในจำนวนที่เป็นข่าวว่า10 กว่าล้านรายเนี่ย จะเป็นลูกค้า ประกันไม่มากถูกไหมฮะ
ผมเรียนว่าตัวเลขณวันนี้เนี่ยนะครับเขาถูกควบคุมตัวนะครับและอยู่ระหว่างการสอบสวนของ
ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับดังนั้นเนี่ยตัวเลขเราไม่สามารถยืนยันถ้าผมบอกตัวเลข exact เนี่ยตอบไม่ได้
ครับ
แต่ว่าเราเชื่อว่ามีจำนวนไม่มาก
ครับ
เพราะในความสามารถของเขาเนี่ยที่ขายได้11คนหรือเขาพยายามจะไปรวบรวมหลอกถามใครมาก็แล้วแต่นะครับมันก็น่าจะได้ประมาณหนึ่งแล้วเขาไปซื้อมาเพิ่มนะครับมันก็จะเป็นข้อมูลถ้าเป็นข้อมูลซื้อเนี่ยมันเริ่มจะ คุกเขาละนะอาจจะไม่ใช่ตัวพ่วงกัน
ครับ
นะดังนั้นเนี่ยคืออยากจะให้คลายความวิตกกังวลลง
ครับ
นะครับสำหรับ ท่านที่ได้ยินข่าวสารเรื่องนี้นะครับแล้วผมเรียนว่าสำนักงานคปภ.เองนะครับมีความ
อืม
เข้มงวดในเรื่องนี้นะครับและเรามีความร่วมมือนะครับกับ
ครับ
ตำรวจนะสอบสวนกลางเรามีความร่วมมือกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเพราะเราให้ความสำคัญมากในเรื่องข้อมูลของลูกค้านะครับจริงๆเรามีกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับในการกำกับดูแลเรื่องข้อมูลด้วยครับ
ครับ ครับ ครับครับผมถามคุณอดิศรนิดนึงครับว่า กรณีที่เราเป็นลูกค้าประกันเราไปซื้อประกันแล้วทำประกันแล้วกับบริษัทอะไรก็ตามแต่ครับไม่ว่าจะบริษัทประกันหรือว่าจะเป็นบริษัทนายหน้าเป็นโบรกเกอร์ก็ตามเขามีวิธีการเก็บข้อมูลของพวกเรายังไงฮะท่าน
โดยปกติเนี่ยนะครับพวกบุคคลที่เป็นตัวแทนเนี่ยนะครับจะเป็นเหมือนกับ ผู้ประมวลผลนะครับรับข้อมูลแล้วก็ส่งต่อไปยังบริษัทประกันภัยนะครับในกฎหมายเนี่ยนะครับไอ้เรื่องของการเสนอออกและเสนอขายเรามีประกาศคปภ.เรื่องการออกและเสนอขายเราบอกว่านะครับจะต้องแจ้งข้อมูลนะคนขายจริงๆต้องแจ้งข้อมูลลูกค้าด้วยว่าคุณได้ข้อมูลผมมาจากไหนนะครับจากแหล่งใดได้มาโดยชอบไหม
ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับเมื่อมีการขายเสนอต่างๆแล้วเนี่ย ตัวบริษัทเองนะครับหรือตัวนายหน้านิติบุคคลทั้งหลายเนี่ยจะต้องมีระบบในการจัดเก็บนะครับบริหารจัดการข้อมูลให้อยู่ในความมาตรฐานความปลอดภัยนะครับตามที่กฎหมายกำหนด
ครับ
นะครับอันนั้นเป็นเกณฑ์นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับ สำนักงานยังออกแนวปฏิบัติในการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับให้ตัวบริษัทประกันทั้งชีวิตวินาศภัยตัวแทนนายหน้านะครับต้องปฏิบัติตามด้วย
ครับ
นะครับการฝ่าฝืนดังกล่าวจะมีโทษนะครับทั้งทางปกครองและทางอาญาแล้วผมกราบเรียนว่านะครับด้วยความเร่งด่วนของสถานการณ์นะครับการที่เขาทำให้เกิดความตื่นตระหนกและความเสียหายนะครับกับประชาชนในระดับนี้เนี่ยนะครับท่านเลขาธิการเนี่ยนะครับในฐานะนายทะเบียนนะครับท่านได้ลงนามนะครับในคำสั่งเพิกถอนใบอนุญาตนะครับบุคคลท่านนี้ไปแล้วเมื่อเช้าครับ
ครับ ครับครับทีนี้ในกรณีนี้ที่ท่านบอกว่าระบบขั้นตอนต่างๆเป็นอย่างนี้เนี่ยโอกาสที่ข้อมูลของเราจะหลุดออกไปจนถึงมิจฉาชีพเนี่ย มันจะไม่มีเลยถูกไหมครับนอกจากจะมีการตั้งใจกระทำความผิด
ผมถ้าจะอธิบายนะผมก็เรียนคล้ายๆอย่างนี้ว่านะครับในภาพของธุรกิจประกันภัยนะมีความพยายามอย่างยิ่งนะครับร่วมมือกับเราในการปฏิบัติตามกฎหมายนะครับในบริษัทประกันทุกแห่งจะทราบว่าการฝ่าฝืนพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลตรงนั้นมีโทษนะครับรวมทั้งการฝ่าฝืนคำสั่งประกาศต่างๆที่ออกโดยคปภ.อาจจะมีโทษถึงตัวบริษัทหรือตัวกรรมการบริษัทซึ่งทุกคนตั้งใจในการปฏิบัติตาม
ครับ อืม ครับ
แต่อย่างที่เรียนนะครับในทุกสังคมก็อาจจะมีนะอะไรแปลกๆแทรกเข้ามานะครับมีคนที่ทำตัวกึ่งมิจฉาชีพแทรกเข้ามานะกรณีนี้นะแต่ผมต้องเรียนว่าเราจะเชิญบริษัทนะครับที่เขาสังกัดอยู่นะครับมาสอบสวนเพิ่มเติมนะอันนี้คือข้อเท็จจริงที่เราดำเนินการอยู่นะเมื่อวานเป็นการประสานโดยเร่งด่วนนะครับแต่เราจะเชิญเข้ามาพบแล้วเราก็จะสอบสวนว่าบุคคลคนนี้เกี่ยวข้องกับใครบ้างนะครับในการเป็นตัวแทนของเขา
ครับ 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 อืม ครับ ครับ
รวมถึงบริษัทเนี่ยมีมาตรการควบคุมนะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์เรื่องเหล่านี้ กับตัวแทนนายหน้าของตนเพียงพอหรือยัง
อืม
นะครับรวมถึงกรณีในลักษณะนี้เนี่ยนะเมื่อเกิดเหตุในลักษณะนี้มันกระทบกับความรู้สึกหรือความเชื่อมั่นนะครับไม่มากก็น้อย
ครับ
นะครับคงจะต้องมี action บางอย่างนะที่บริษัทต้องตอบเราว่า เราจะทำอะไรต่อไปรวมทั้งเราก็คงจะพูดคุยกับสคสนะครับแล้วก็ภาคธุรกิจประกันภัยในการที่พยายามบริหารจัดการความเสี่ยงเรื่องนี้ไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำอีกครับ
ครับครับท่านครับคำถามสุดท้ายสั้นๆอยากให้ท่านให้ความมั่นใจกับคุณผู้ชมกับประชาชนที่เป็นผู้ซื้อประกันเนี่ยนะฮะผู้ถือกรมธรรม์เนี่ยนะฮะว่าปัญหาแบบนี้เนี่ยป้องกันได้ควบคุมได้ไม่ต้องกังวลเพราะว่าตอนนี้ พอตัวเลขที่เป็นข่าวออกไปมันโอ้โหหลัก10 ล้านเนี่ยหลายคนกังวลมากครับท่านครับ
ผมต้องกราบเรียน ประชาชนนะครับผู้ชมรายการนะครับผู้ประกันทั้งหลายของเรานะครับ สำนักงานคปภ.เนี่ยนะครับร่วมมือกับสำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับเรามี MOU นะความร่วมมือด้วยกันนะครับและเราก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการจัดการข้อมูลส่วนบุคคล ตั้งแต่ก่อนมีกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับถ้าเราย้อนกลับไปดูประกาศเสนอขายฉบับก่อนหน้านะก่อนที่จะมีพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยเราจะเขียนไว้นะครับนานแล้วอย่างชัดเจนว่าข้อมูลที่นำมาใช้เนี่ยต้องได้มาโดยชอบนะครับได้รับความยินยอมที่ถูกต้องซึ่งถ้าเราตรวจสอบแล้วเนี่ยปรากฏว่าเป็นข้อมูลเถื่อนไม่ได้รับความยินยอมเรามีมาตรการเดิมอยู่แล้วในการที่จะลงโทษทางปกครองพักใช้เพิกถอนใบอนุญาตขึ้นอยู่กับระดับความเสียหายนะดังนั้นเนี่ยนะครับเมื่อมีพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเมื่อมีความร่วมมือนะครับขยายออกไปนะครับเมื่อภาคเอกชนเข้ามาจริงๆผมเรียนท่านคุณเอกนะครับว่า
ครับ ครับ
สมาคมประกันชีวิตเองสมาคมวินาศภัยเองเนี่ยนะครับนอกจากดูแนวปฏิบัติของเราแล้วเนี่ยเขามีการออกแนวปฏิบัติของอุตสาหกรรมชีวิตแล้วก็ประกันวินาศภัย อีกชั้นหนึ่งนะครับ
อืมอืม
นะลงรายละเอียดไปอีกหมายความว่าจริงๆแล้วทุกคนให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
ครับ ครับ
และเราจะไม่ปล่อยให้ใครก็ตามเข้ามาทำให้เกิดความเสียหายนะครับกับความรู้สึกและความมั่นใจของประชาชนครับ
ครับ ครับ ครับวันนี้ขอบคุณคุณอดิศรเป็นอย่างสูงนะฮะที่ให้เกียรติสละเวลาพูดคุยกันแล้วก็ทำความเข้าใจชี้แจงกับพี่น้องประชาชนด้วยวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับท่านครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากครับที่ให้โอกาสสำนักงานครับขอบคุณครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
ขอบพระคุณครับยินดีครับ